สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เข้าสองฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบน เจ็ดหนึ่งสาม และ สองตัวล่าง สองสอง ฮานอย วี ไอ พี สามตัวบน สามแปดสาม และ สองตัวล่าง แปดเจ็ด แนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็เข้าวิ่งรูด เจ็ด และ สาม ฟัน เจ็ด นะคะ และตามมาด้วยแนวทางหวยฮานอยมัดรวมวันนี้งวดวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ให้วิ่งรูด สี่ และ แปด ฟัน สี่ เจาะ สอง ตัว สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า และเจาะ สาม ตัว สี่แปดเก้า ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สี่สี่ และ แปดแปด นะคะ เน้นย้ำอีกรอบหวยฮานอยมัดรวมให้วิ่งรูด สี่ และ แปด ฟัน สี่ เจาะ สอง ตัว สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า เจาะ สาม ตัว สี่แปดเก้า และอย่าลืมเลขเบิ้ล สี่สี่ และ แปดแปด ค่ะ แนวทางหวยจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ